กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระประชาธรรมนาถ เจ้าอาวาส วัดสมานรัตนารามเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา และกราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระภาวนาวชิรปราการ เจ้าอาวาส วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียน ท่านประธาน และท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่าน กับผมนายสาพัฒน์สารพงศ์ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ให้มาทำหน้าที่ สนองงาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในด้านพิธีกรเพื่อนำเรียน ลำดับขั้นตอนในการประกอบพิธี ในวันนี้นะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ก็ ท่านประธานก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงประกรรมหลวง พิธีเซ่นไหว้ครูประกรรมได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำหรับพิธีที่จะ ดำเนินต่อไป ต่อจากนี้นะครับก็ จะได้เป็นการ กล่าวรายงาน แก่ท่านประธานนะครับโดย คุณธัญพัฒน์โนรีราช นะครับได้กล่าวรายงานในการประกอบพิธีในวันนี้เรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรประการเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4ท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุตเจ้าวาดวัดสมานรัตนาราม คุณท่านจิรพิชากิติยานันท์คุณท่านกบพุ่ม นายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สสจังหวัดฉะเชิงเทราเขต 1นายไมตรีไตรศิลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพันเอกดร.สรรพชัยหุวนันท์คุณพุทธิพงษ์ปุณกันคุณรีวันเพทายบรรลือคุณสยามเดียวดานนท์คุณชวิตชื่นเจริญอาจารย์มุ้ยหูทิพย์ ดิฉันนางสาวธัญพัฒน์โนติราชเจ้าของผู้ดูแลปางช้างวัดสมานรัตนาราม ในนามของคณะควานช้าง ช้างและพนักงานทุกคนรู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ปางช้างวัดสมานรัตนารามขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราปาการเจ้าวาดวัดพระธาตุพระผาซ่อนแก้ว และที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4ท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุทธเจ้าวาดวัดสมานรัตนาราม คุณท่านธีรพิชากิติยานันท์คุณท่านอบอุ้ม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าเปิดโรงช้างโอบอุ้มไอยราประชาชาติในวันนี้ คุณท่านอบอุ้ม จึงได้มีดำริจัดตั้งทอดผ้าป่าสร้างโรงช้างขึ้น และได้รับความเมตตาอนุเคราะห์พื้นที่สร้างโรงช้างจากท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุทธเจ้าวาดวัดสมานรัตนาราม และได้ทำการเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2564 และได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี ก่อนที่จะมีการสร้างโรงช้างขึ้น ช้างได้อยู่อย่างยากลำบาก ช้างที่เข้ามาอยู่ที่นี่เป็นช้างตกราง ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ เนื่องจากไม่มีแหล่งอาหาร จึงได้เข้ามาอาศัยที่วัดสมานรัตนารามมีทั้งหมด 17 เชือก เป็นช้างพลาย 5 เชือก สีดอ 1 เชือก และช้างพัง 11 เชือก ช้างมีเทวดาประจำตัวที่ดูแลปกปักรักษาจำนวน 26 จุด ช้างเป็นสัตว์สังคมชั้นสูง เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โต เป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง เป็นสัตว์ประจำชาติ ช้างถือเป็นสัตว์เดรัจฉานภพภูมิสูงสุด และเป็นชาติภพสุดท้ายที่ภพหน้าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา ชาวต่างชาติก็ให้ความสำคัญกับช้างไทยและยังยอมรับในความเก่งของควานช้างไทย ช้างอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน กอบกู้ความเป็นไทยและกอบกู้ความเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย มาจนถึงชั่วลูกชั่วหลาน ช้างคู่บ้านคชสารคู่เมือง ทางปางช้างวัดสมานรัตนาราม จึงขอขอบพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายเป็นอย่างสูง ที่เมตตาต่อช้างและครอบครัวควานที่ตกงานมาขอพึ่งใบบุญ ให้มีที่พักที่อาศัยมีอาชีพมีความสุขกายสบายใจ ดิฉันจึงขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีขององค์หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อโต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวที่มีส่วนร่วมในการทอดผ้าป่าโรงช้างโอบอุ้มไอยราประชาชาติ จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบขอบพระคุณ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่าน จิรัตน์นิชากิตยานันท์นะครับได้รับมอบพวงมาลัย ได้กล่าว ให้โอวาทนะครับได้กล่าวให้โอวาท แก่ ควานช้างในวันนี้นะครับ เรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระประชาธรรมนาถ เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรปราการ ท่านเจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้ว และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นต้นบุญในการสร้างโรงช้างโอบอุ้มอัยคาคชาชาติ ณ วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ ช้างเปรียบเสมือนสัตว์คู่บ้านคู่เมืองและประเทศไทย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การที่ดิฉันได้รับเป็นเจ้าภาพจัดสร้างโรงช้างโอบอุ้มอัยราคชาชาติแห่งนี้ ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดของดิฉัน ที่ได้ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ถาวรวัตถุอันเป็นประโยชน์แก่ช้าง ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมบุญทั้งกำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังใจ จนทำให้โรงช้างโอบอุ้มอัยราคชาชาติสำเร็จเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ช้างทุกๆเชือกได้มีที่อยู่อาศัย เป็นถิ่นพำนักรักษาตัว ณ วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่ง ว่าด้วยอานุภาพแห่งผลบุญที่ได้จัดสร้างโรงช้างโอบอุ้มอัยราคชาชาติแห่งนี้ จะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับวัด และเป็นการค้ำชูอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ดิฉันหวังว่าบุคลากรทุกท่าน ควานช้างทุกคน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับช้างทุกเชือก จะอยู่อย่างสมานฉันท์ เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เพราะทั้งคนและช้างสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยความรัก ความสามัคคี และจะทำให้ช้างเป็นส่วนหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัด สมาน รัตนารามต่อไป สุดท้ายนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทั่วสากล รวมถึงพระบารมี ท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถ ท่านเจ้าคุณพระ ภาวนาวชิรปราการ และพระบารมี พระพิฆเนศปรางนอนที่ประดิษฐานอยู่ณวัดสมานรัตนารามแห่งนี้ จงโปรดคุ้มครอง ปกปักรักษาทุกท่าน และขอให้ควานช้างทุกๆคน รวมถึงช้างทุกๆเชือก มีความร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้โรงช้างโอบอุ้มไอยราประชาชาติแห่งนี้สืบไป
ครับลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญช้างมงคลนะครับได้ มอบพวงมาลัยให้แก่ท่านประธานครับเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระภาวนาวชิรประกาศด้วยครับกราบนิมนต์ครับ